สวัสดีครับ วันนี้พามา อัปเดตแปลงยาสูบเนาะ เคยทำคลิปไปเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ แปลงยาสูบอายุได้ เกือบ2เดือนแล้ว เดือนครึ่งครับ เดือนครึ่ง วันที่10ถึงจะครบ2เดือน ใบก็ใหญ่ดี ไร่นี้ค่อนข้างงามครับ เกือบ2เดือนแล้ว ก็เดี๋ยวเหลือ ใกล้ได้เด็ดยอดแล้วล่ะ วันนี้ไม่ได้แค่พามาดูแปลงยาสูบนะครับ ก็จะ พามาดูผักด้วย <laughs> ปลูกผักไว้กลางทุ่งนา ผักปลอดสารพิษ ปลูกไว้หลายอย่างครับ มีข้าวโพดนี่ ถ้าจะเห็นนี่เป็นแถวข้าวโพด ปลูกไว้บนคันนา แล้วก็ปลูกข้างล่างก็ปลูก นี่ เขียวขจีเลย หญ้าด้วย มีข้าวโพด มี อะไรนะ ฟักทอง 2แถว แล้วก็ แตงกวา แตงกวาก็กำลังเป็นดอก ใกล้ได้เก็บแล้ว เป็นดอก เพิ่งมาแล้ว อ้าว เป็นลูกแล้วด้วย นี่ มาแล้วลูกแรก เพิ่งเห็น ช่วงนี้อากาศเย็น เป็นหวัดทุกเช้าเลยครับ ก็นอกนั้นก็จะมีอะไรเนี่ย กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่ปลูกไว้แค่2แถวนี้ แล้วก็แปลงผักเอาไว้กิน ก็จะมีกวางตุ้งดอก ผึ้งเต็มเลยดู ผักปลูกไว้ 4-5 แปลง แต่ที่มันไม่ขึ้นอยู่2แปลง อันนี้ผักกาดหอม หว่านผักกาดหอมไปแต่ไม่ขึ้น ก็ขึ้นแต่อันนี้ โรยไว้รอบๆ แล้วก็มีผักชี กำลังงาม นี่ผักชีลาว ผักชีลาวนี่เก็บได้แล้วครับ ต้นยาวเป็นไม้บรรทัดแล้วนี่ ดู เกือบเท่าศอกแล้วอะ เก็บไม่ทันน่ะ ไม่รู้จะเอาไปแจกใครดี ผักชีก็งามงาม ไม่ได้รดน้ำบ่อยเลยนะครับ 3-4 วันรดทีหนู โอ้โห นี่ ดูต้นนี้ดิ ยาวเหวยเลย ก็นอกจากผักชีลาว ผักชี กวางตุ้ง ก็หว่านแตงโมไว้ด้วย นี่เป็นดอกแล้วครับ แตงโม ข้าวโพดก็มีหลายพันธุ์นะครับ มี ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพด8แถว ข้าวโพดหวาน แล้วก็หว่านดอกไม้ไว้นิดหน่อย ทานตะวัน ก็ช่วงว่างๆเนาะ พอไม่ได้ รดยาสูบก็ แวบมารดพวกนี้ ผักพวกนี้ ได้กินอยู่ นี่ทานตะวันยังไม่เป็นดอก เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ ผักกวางตุ้งเนี่ย ก็ปลูกไว้แค่นี้แหละครับ จะปลูกเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยว รดน้ำไม่ทัน โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆ จะกินไม่ได้ เป็นยังไงบ้างครับ ผัก น่ากินไหมเอ่ย โซนผักมันก็จะเขียวหน่อย เพราะว่ามันโดนน้ำ เขียวทั้งหญ้าเขียวทั้งผักเลย ส่วน <laughs> อันนี้แล้งละ อันนี้ก็แปลงยาสูบนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณตามๆกันนะครับ เดือนกว่า แต่แปลงนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มันสู้สองแปลงแรกไม่ได้ สองไร่แรกก็คืออันนี้ ไร่นี้ แล้วก็ไร่นี้ ที่ถ่ายคลิปปลูกนะ ต้นใหญ่แล้วครับ เท่าหัวเข่าแล้ว ไม่ใช่เท่าหัวเข่าสิ เท่าไหนแล้วเนี่ย นี่ สะโพก ใบหนาใหญ่ ใช้ได้ อยากให้มันใหญ่กว่านี้ ยิ่งมันใหญ่มันจะยิ่ง ได้เยอะนะครับ ได้น้ำหนัก โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาอัปเดตแปลงยาสูบให้ทุกคนดูนะครับว่าที่ปลูกไปผ่านไปเดือนครึ่งแล้วเนาะ ใหญ่ขนาดนี้ ก็ที่เหลือมันก็จะต้องเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดอ่อนเนี่ย เด็ดยอดเนี้ยออก เพื่อให้ใบที่มีอยู่มันใหญ่ที่สุด มันได้รับปุ๋ยเต็มที่นะครับ เด็ดยอดเสร็จก็อีกไม่นานครับ ประมาณสิ้นเดือนกุมภาก็ได้เก็บละ ได้เก็บแล้วก็ไปบ่ม บ่มแล้วก็ฟัน เดี๋ยวก็คงจะได้ถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วครับ ส่วนในสวนก็อยู่นู่น ถ้าใครจำสวนได้นะครับ ที่ขุดสระมีบ่อปลาอยู่นู่น ตรงนู้นเลย ก็ไม่ไกลกันมาก ก็เดินมาได้ เอาละครับ ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ลาไปก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ